สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของ สิบเก้า ทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถมาเรียนออนไซต์นะคะ ในห้องเรียนตามปกติได้ ดังนั้นนักเรียนก็จะเรียนรู้นะคะผ่านสื่อการเรียนรู้ต่างๆ แล้วก็ทำใบงาน on hand อยู่ที่บ้านนั่นเองนะคะ ครูหยกก็อยากจะฝากความห่วงใยถึงนักเรียนนะคะ ก็อยากให้ดูแลสุขภาพนะคะ ไว้สถานการณ์ปกติแล้วนะคะ เรามาเจอกันในห้องเรียนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูหยกก็จะมาแนะนำนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองว่าเราเนี่ยจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันดับแรกค่ะ ครูผู้สอนคือใคร ครูผู้สอนก็คือคุณครูหยกนั่นเองนะคะ นางสาวดุษฎีแก้วภักดี นักเรียนเนี่ยอาจจะเคยเห็นคุณครูแล้วนะคะ ในการทำกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนนะคะ แต่ว่าเรายังไม่เคยเอ่อเรียนด้วยกันเลยเนาะนะคะ ปีนี้ก็เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ด้วยกันค่ะอ่าในชั้นป สอง นี้นะคะ เราจะเรียนอะไรบ้าง อันดับแรกเลยค่ะ หน่วยที่หนึ่งค่ะ เราจะเรียนรู้กันเรื่องการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นการคิดแบบนักวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ สำหรับหน่วยที่สองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องวัสดุและการใช้ประโยชน์นั่นเองค่ะ สำหรับภาคเรียนที่หนึ่งนี้เราจะเรียนกันแค่สองหน่วยเท่านั้นเองนะคะอ่าทีนี้เรามาเข้าเนื้อหาหน่วยที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ การเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ ก็จะเป็นเอ่อเรื่องที่เกี่ยวกับการคิดแบบนักวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันก็คือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โดย จะมีสองกระเอ่อทักษะกระบวนการนะคะ ทักษะแรกเลยคือการสังเกตค่ะ ทักษะที่สองนะคะก็คือการจำแนกนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ ครูหยกค่ะมีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ เป็นคุณครูฝึกประสบการณ์สอนนะคะ หรือว่าคุณครูมิ้งนะคะ นางสาวสุธาทิพย์กัลยานะคะ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา สาขาการวัดประเมินและวิจัยทางการศึกษานะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะ ครูมิ้งจะมาสอนนักเรียนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ตอนนี้ครูมิ้งก็พร้อมที่จะพบกับนักเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กับครูมิ้งกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็พบกับคุณครูมิ้งนะคะ หรือครูสุธาทิพย์กัลยานั่นเองอ่าเป็นไงบ้างคะเด็กๆสบายดีกันนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนกันถึงสองเรื่องด้วยกันนะคะ ก็คือในเรื่องของทักษะการสังเกตแล้วก็ทักษะการจำแนกนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ มีใครทราบไหมคะว่าการสังเกตนั้นคืออะไร อ่า ครูจะอธิบายให้ฟังดังนี้นะคะ การสังเกตก็คือการเฝ้าดูแล้วก็จดบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้น หรือการสังเกตโดยที่เราใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ ทีนี้ประสาทสัมผัสทั้งห้ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ คืออะไรคะ ตานั่นเองค่ะ เราจะใช้ในการมองเห็นหรือจ้องดูในสิ่งที่เราต้องการจะศึกษาหรือสังเกตนะคะ ต่อไปประสาทสัมผัสที่สอง หูนั่นเองนะคะ เราจะใช้สังเกตยังไงคะ อ่า การได้ยินนั่นเองค่ะ ต่อไป จมูกค่ะ เราสังเกตได้ยังไงคะ จากกลิ่นนะคะ เราจะได้สามารถแยกได้ว่าอันนี้มันมีกลิ่นหอมหรือมันมีกลิ่นยังไงนะคะ สี่ ลิ้นค่ะ ไม่ใช่ปากนะคะ นักเรียนคือลิ้นนะคะ ประสาทสัมผัสที่สี่ อ่า อันนี้เราจะสังเกตยังไงคะ ลิ้มรสหรือรับรสนั่นเองค่ะ ในการชิมสิ่งต่างๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้สังเกตได้ว่าสิ่งนั้นมีรสชาติยังไงนะคะ ประสาทสัมผัสที่ห้าคืออะไรคะ มือนั่นเองค่ะ หรือกายสัมผัสนะคะ เราจะสามารถสังเกตโดยการสัมผัสนั่นเอง ต่อไปค่ะ อ่า ครูก็มีภาพมาให้พวกเราได้สังเกตกันหนึ่งภาพเนาะวันนี้ เป็นไงคะ นักเรียนรู้จักไหมเอ่ย ในภาพคืออะไร คือส้มตำนะคะ ทีนี้เราจะมาสังเกตกันเนาะ ว่าส้มตำจานเนี้ยที่ครูให้มาเนี่ย มันดูจากการสังเกตแล้วเนี่ย มันมี อ่า รสชาติยังไงเนาะ อ่า เป็นไงคะ เราจะเห็นได้ถึงอะไรคะ มีพริกด้วยเนาะ มีพริกแล้วมีอะไรอีกคะ มีสีน้ำที่สีแบบแดงดูไม่น่าจะรสจืดชืดนะคะ มีอะไรอีกคะ มีมะนาว อ่า มะนาวมีรสยังไง ใครเคยชิมไหมคะ เปรี้ยวนะ อ่า แล้วก็ปู ปูเนี่ยค่ะ ใครเคยทานบ้างเอ่ย บอกได้ไหมว่ามันมีรสชาติยังไง มันจะมีทั้งปูเค็มแล้วก็ปูจืดเนาะ อ่า ดังนั้นถ้าครูให้เราสรุปจากการสังเกตเนี่ย เราจะบอกได้ยังไงบ้างคะทุกคน อ่า มันต้องมีรสชาติที่ยังไงคะ มีรสชาติที่เผ็ดนะคะ เพราะอะไร ดูจากอะไร มันมีพริกอะค่ะครู หรือบางคนอาจจะบอกว่า มันอาจจะมีรสชาติที่เปรี้ยวเนาะ เพราะมีมะนาว อ่า ดังนั้น ถ้าจากตาแค่สังเกตอย่างเดียวเนี่ย เราก็ยัง confirm ไม่ได้นะคะ นักเรียนว่าอาหารจานนี้มันมีรสชาติแบบนี้ ดังนั้นถ้าเราได้มีโอกาสได้ไปสังเกตจานส้มตำจริงๆ ที่มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ เราจะสังเกตได้จากอะไรคะ ประสาทสัมผัสทั้งห้า ประสาทไหนคะ แบบไหนคะ สังเกตโดยการชิมค่ะ ชิมโดยใช้ลิ้นรับรสนะคะ เราก็จะสามารถอธิบายได้ confirm ได้ว่ารสชาติของอาหารจานนี้มีรสชาติยังไงนะคะ ดังนั้นทักษะการสังเกตเนี่ยมันก็จะต้องประกอบไปด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้าด้วยนะคะ ถึงจะสรุปได้ว่า อ่า การสังเกตครั้งเนี้ยมันเป็นยังไงเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปสไลด์ต่อไปเลยดีกว่านะคะ อ่า นี่คือการแยกแล้วเนาะ โอเค การจำแนกประเภทคืออะไร ใครทราบไหมคะ อ่า ครูต้องอธิบายนะคะ การคือจะเป็นการแบ่งประเภทสิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น อ่า วัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะ โดยเราจะต้องหาเกณฑ์ เกณฑ์มันก็จะมีความเหมือน หรือเป็นความต่างก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพนี้นะ เป็นไงคะนักเรียน เป็นมือ อ่ะ มือ แบมืออย่างนี้ เหมือนคะ มือเหมือนกัน มีแคปซูล หรือยาอยู่ในมือ แล้วเป็นไงคะ สิ่งที่ต่างกันคืออะไรคะ สีค่ะ สีต่างกันเนาะ อ่า นี่ก็เป็นเรื่องของความเหมือนความแตกต่างนะคะ โอเค เดี๋ยวดูที่สไลด์ต่อไปกันเลยนะคะเรียน ที่มีถามตั้งให้นักเรียนคิดเนาะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าเราสามารถจำแนกได้จากอะไรบ้าง อ่า เราสามารถจำแนกได้หลายอย่างเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการจำแนกกันเลยนะคะ เราสามารถจำแนกได้จากสี สีต่างๆนะคะ เห็นไหมคะ สีเหลืองก็อยู่กับสีเหลืองค่ะ สีน้ำเงินก็อยู่กับสีน้ำเงิน จำแนกได้ง่ายๆเลยนะคะ โดยดูจากสีนะคะ อ่า ต่อไปเราสามารถจำแนกได้จากอะไรอีก เราไปดูในสไลด์ต่อไปค่ะ รูปร่างนะคะ เป็นไงคะ อ่า มันต่างกันยังไงเอ่ย หรือเหมือนกันยังไง อ่า อาจจะวงเหมือนกัน วงกลม วงรีนะคะ อ่า อาจจะต่างกันตรงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมเนาะ โอเค นี่ก็คือความต่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะนักเรียน นอกจากสีแล้วก็ยังมีรูปร่างอีกด้วยนะคะ ไปสไลด์ต่อไปนะคะ อ่า ต่างกันทางวัสดุอุปกรณ์ อ่า อันนี้ทำจากพลาสติก อันนี้ทำจาก อ่า ไม้ อันนี้ทำจากหินอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็เป็นความต่างด้านวัสดุอุปกรณ์เนาะ ต่อไป ต่างกันเรื่องของการใช้งาน อ่า อย่างเช่น กรรไกรกับ อ่า สีดินสอเหมือนกันไหมคะ การใช้งาน ไม่เหมือนกันนะคะ อ่า กรรไกรก็เป็นของมีคมเนาะ พวกสีก็ใช้ระบาย ดินสอก็ใช้เขียนนะคะ ดังนั้นมันก็จะต่างในเรื่องของการใช้งานโดยดูอย่างนี้นะคะ นักเรียนอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆเนาะของการจำแนก นักเรียนพอจำแนกออกไหมคะ โอเค พอจำแนกได้กันนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูที่สไลด์ต่อ มีกิจกรรม จับผิดภาพมาให้นักเรียน ทำนะคะ อ่า ด้วยความที่ถ้าอยู่ในห้องเรียนเนาะ ครูก็อาจจะแบบเรียกถามตอบนักเรียนได้เลยเนาะ แต่ด้วยความที่แบบมันเป็นออนไลน์นะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกัน และสั่ง อ่า เราไปจำแนกพร้อมๆกันนะ ว่ามีสองภาพเนี่ยมีความต่างกันยังไงเนาะ อ่า เป็นไงคะ ต่างกันยังไงคะ สีเนาะ ปีกไก่สีไม่เหมือนกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นความต่างนะคะ ต่อไปเป็นไงคะ ตรงเนี้ย เออ มันมีสีแดงๆ แต่ทำไมตรงนี้ไม่มี อ่า นี่ก็เป็นความต่างอย่างหนึ่งนะคะ มีไม่เหมือนกันเนาะ ต่อไปหญ้า หญ้าค่ะ โอ้ อันนี้เป็นสีอะไรคะ เป็นสีเหลือง อันนี้ก็เป็นสีเขียวค่ะลูก อ่า นี่ก็เป็นความต่างนะคะ ต่อไปมีอะไรต่างกันอีก นี่ค่ะ หางนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้มี แต่อันนี้ไม่มีเนาะ โอเค สุดท้าย เป็นไงคะ ปีก ปีกของน้อง น้องลูกไก่ น้องเจี๊ยบนะคะ ไม่มี อ่า เราก็สามารถดูความต่างกันได้อย่างนี้เลยเนาะ โอเค อ่า ทีนี้เรามาสังเกตไปพร้อมๆกันเหมือนภาพเมื่อกี้เนาะ ภาพนี้เป็นไงคะ อะไรหายไปหรือมีอะไรที่ต่างกันคะ ไปดูอันแรกเลย เออ สตรอเบอรี่ที่เค้กไม่มีนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง แต่อีกฝั่งหนึ่งมี ดังนั้นก็เป็นความต่างกันนะคะ เอามีความต่างกันนิดนึง ต่อไป อ่า เหมือนอันแรกเลยเนาะ ต่างกันตรงนี้ ตรงนี้ไม่มี แต่ตรงนี้มีสตรอเบอรี่นะคะ ต่อไปค่ะ อ่า ทีนี้ภาพมันไม่ได้หายไปนะคะ ทีนี้มันต่างกันยังไงคะ สีนะ อันนี้มีสีอะไรคะ สีฝั่งซ้ายสีส้ม ฝั่งขวาสีเขียวค่ะ ต่อไปไปดูอันต่อไปเลยเนาะ อุ้ย อ่า อันนี้มีจุด แต่อันนี้ไม่มีจุดนะคะ ดังนั้นมันก็ต่างกันนะคะ ต่อไป เป็นไงคะ มันหัวใจเหมือนกันเลย แต่ต่างกันตรง อันนี้เป็นสีขาว อันนี้เป็นสีแดงนะคะ อ่า มีความแตกต่างกันเนาะ อันสุดท้ายล่ะ อืม ผมกระจุกตรงนี้เนาะ ตรงนี้มีฝั่งซ้าย ฝั่งขวาเป็นไงคะ ไม่มีนะคะ นี่ก็จะเป็นทักษะการจำแนกอย่างหนึ่งนะคะ ก็หวังว่านักเรียนจะได้อะไรจากกิจกรรมเหล่านี้เนาะ อ่า ครูก็มีแบบฝึกหัดการบ้านไปให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ ก็นะให้นักเรียนเนี่ยเขียนชื่อชั้นทับอะไรเลขที่ให้เรียบร้อยให้ชัดเจนนะคะ อ่า ครูก็ได้มีตัวอย่างที่เราพาพวกเราทำไปพร้อมๆกันแล้ว ดังนั้นครูก็จะมอบหมายให้พวกเราไปทำที่บ้านกันบ้างเนาะ อ่า ก็จะมีสองภาพนะคะ ให้นักเรียนวงกลมจับผิดภาพจุดที่ต่างกัน แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ระบายสีตรงที่ต่างกันนะคะ อ่า ต่อไป ทีนี้จากภาพ อ่า เห็นไหมมีหนึ่ง สอง สาม ก็จะให้นักเรียนนะคะ บอกจุดที่ต่างกันเนาะ แล้วก็ให้บอกสิ่งที่ต่างกันอย่างเด่นชัดโดยสังเกตด้วยตาตาเปล่านะ แล้วก็นักเรียนใช้ประสาทสัมผัสอะไรในการสังเกต แล้วก็การจำแนกในครั้งนี้นะ ก็จะเป็นการบ้านฝากให้นักเรียนได้ไปทำที่บ้านนะคะ แล้วก็วันนี้เนาะก็เรียนสองเรื่องทักษะการจำแนกกับสังเกต ครูก็มีเนื้อหาให้นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันคาบหน้านะคะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ เด็กๆ
เป็นไงกันบ้างคะ ได้เรียนรู้นะคะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการสังเกตและทักษะการจำแนกจากครูมิ้งไปแล้วนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่สองนะคะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์สอง การสังเกตและการจำแนก อ้าว เดี๋ยวครูหยกจะมาอธิบายเพิ่มอีกทีนึงนะคะ ให้นักเรียนนะคะดูที่ใบงานนะคะ คุณครูจะมีภาพ A และภาพ B นะคะ ซึ่งจะมีจุดที่แตกต่างกันนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนทำอะไร ให้นักเรียนวงกลมจุดที่แตกต่างกัน นี่ค่ะครูหยกเจอหนึ่งจุดค่ะ ภาพ A จะมีลูกโป่ง ภาพ B จะไม่มีลูกโป่งนะคะ นักเรียนก็วงกลมแบบนี้ จากนั้นนักเรียนก็วงกลมนะคะ จนครบทุกจุดที่แตกต่างกัน จากนั้นก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ เมื่อนักเรียนพบจุดที่แตกต่างกันแล้วนะคะ ก็มาตอบคำถาม สาม ข้อนี้ได้เลยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ จากภาพ A และ B เนี่ย มีจุดที่แตกต่างกันกี่จุด นักเรียนก็เติมข้อความลงไปนะคะ และข้อสองค่ะ จากการสังเกตด้วยตาเปล่า สิ่งที่แตกต่างกันอย่างเด่นชัดที่สุดคืออะไร นั่นหมายความว่า เมื่อนักเรียนมองภาพ A และภาพ B จุดไหนที่นักเรียนมองเห็นแล้วมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนที่สุด ให้นักเรียนเลือกเขียนมา หนึ่ง หรือ สอง จุดนะคะ ที่นักเรียน เห็นชัดมากที่สุดเลยนะคะ ก็เขียนคำตอบสั้นๆลงมานะคะ ต่อมาข้อสามค่ะ นักเรียนใช้ประสาทสัมผัสใดในการสังเกตและการจำแนกในครั้งนี้ ครูมิ้งสอนไปแล้วนะคะว่าประสาทสัมผัสมีอะไรบ้าง แล้วในการทำแบบฝึกหัดครั้งนี้นักเรียนต้องใช้ประสาทสัมผัสอะไรบ้างค่ะ หวังว่านักเรียนนะคะจะ สนุกกับการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวนะคะมาพบกับครูหยกและครูมิ้งใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะครูหยกก็อยากจะฝากความห่วงใยถึงนักเรียนนะคะ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย